อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมไปแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะฮะก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับ Road to Division หนึ่งครับวันนี้ก็มาเจอกับทีมเซลังงอนะฮะของเราก็มาในโค้ช เนี่ยครับเดลาโฟนเต้ครับ Possession Game นะครับครองบอล ของนักเตะก็เหมือนเดิมนะ ประการหลังคู่ใจก็เวอร์จิลฟานไดคู่กับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะฮะ <coughs> ฟานไดเนี่ยผมเอามาช่วยลูกป้องกันลูกเตะมุมอย่างแล้วก็ลูกโยนเลยนะมันช่วยได้จริงๆนะทุกคนแต่ว่าช้าเออ เวลาแบบเล่นเกมรับอะต้องบังคับดีๆ ส่วนคู่แข่งนะครับ สี่สองหนึ่งสาม ว่าเซลังงอนะฮะ ก็โอ้จะน่าจะเต็มนะแผงกองหลังอะผมยังชอบเลยตัวเซนเตอร์อะ ลิลิอะไรนะ ตูรามปะเออ เลเลยองตูรามแล้วก็แบ็กซ้ายเปาโลมาดินี่แข่งโป๊กอะ ดูดิแต่ละตัวนะโหอยากจะ มีไว้เล่นกับเขาบ้างนะ แต่ว่าก็ ถ้าจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งมันก็ต้องผ่านทีมพวกนี้ไปให้ได้นะทุกคน เน้นต่อบอลนะตามสไตล์ของผมอยู่แล้วนะผมก็ชอบชอบต่อบอลอยู่แล้วนะครับต่อบอลสไตล์ มาเดียโก้มาราโดน่าครับมาที่อันเดรสอินเนต้าจริงๆอินเนต้าเนี่ยเอาลงครึ่งหลังก็ได้นะถ้ากรณีที่เราเสมอหรือว่าโดนนำนะครับเขามีเกม changing pass นะช่วยช่วย เปลี่ยนเกมได้เวลาเขากดส่งหรือแทงทะลุช่องนะครับ โอ้ก็มีอาการแหลกนิดหน่อยนะครับช่วงต้นเกมมาเอนโซ เฟอร์นันเดสครับต่อบอลมาที่จูดเบลลิงแฮมแทงต่อไม่ผ่านนะฮะ เอ่อช่วงเขาเรียกว่าไงช่วงต้นครึ่งแรกนักเตะสามารถสู้กันได้แบบสูสีเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยร้อยเจอร้อยอ่ะสู้ได้เลยแต่พอแบบ เริ่มครึ่งหลังอ่ะเออสู้ไม่ได้แล้วจะจะเริ่มเห็นผลแล้วนะทุกคน ถ้าแบบเป็นเจอทีมพวกแข็งแกร่งค่าพลังร้อยอัพเงี้ยนักเตะ ตำนานเนี้ย เริ่มเห็นผลแล้วนักเตะเราจะเริ่มสู้พวกเขาไม่ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย มา เรามาดูเกมกันต่อนะครับอันเดรส อิเนต้าเล่นสูตรเหมือนเดิมนะครับเล่นสั้นนะ ตั้งแต่ภาคแต่ไหนแต่ไรแล้วครับผมก็เล่นสูตรอย่างนี้แล้วโขกด้วยเอ็มบัปเป้โอ้โหเกือบได้ประตูนะ มันยังเล่นได้นะครับสูตรนี้แต่ว่าต้องบังค่อยๆบังคับนะครับเพราะว่าไม่ไม่งั้นอ่ะไอตัวที่วิ่งมารับบอลอ่ะมันจะวิ่งเลย วิ่งเลย อะไรอ่ะเส้นออกหลังอ่ะเออ มันจะทำบอลออกหลังนะครับ ต้องฝึกฝนหน่อย แต่อันนี้เขามาดักนะครับก็เลยเปิดเข้าไปเลย โอ้โหไม่ถึงนะครับ ฟิโก้ว่ายังไง เนี่ยพยายามเล่นเกมรับแบบพยายามประคองเห็นไหมผมบังคับคอตากูต้าไม่ให้มันเข้าบอลนะ ให้มันวิ่งลงมาก่อนเดี๋ยวคู่แข่งเขาจะบังคับนักเตะเขาอะ วิ่งมาหาเราเองนะเวลาเล่นเกมรับอะ คอตากูต้าครับอยู่ที่บอล ข้ามฟ้าเลยครับจ่ายไม่ได้นะมาที่อาโนออกมาที่อันเดรสอิเนต้านะครับรอแทงนะครับตัวไหนว่างก็แทงให้เขานะครับอาโนครับปาดเข้ากลางเบลลิงแฮมวันทูเอ็มบัปเป้มาโลน่าชิงมาที่เอ็มบัปเป้เรียบร้อย หนึ่งศูนย์นะครับขึ้นนำไปก่อน จังหวะแบบนี้แบบ มันวันทูกันสวยงามนะทุกคนนะ จังหวะมันเป็นจังหวะที่กองหลังเขาไม่ได้มาชิดประชิดหลังของนักเตะเราอะมันก็ทำให้หลุดเลยนะประกบห่างนิดเดียวก็โดนเลย จังหวะนี้คู่แข่งยกมานี่เป็นไงฟานได ช่วยเขาเรียกว่าไงช่วยทำลายจังหวะคู่แข่งดีนะ แต่บางคนก็แบบว่าโอ้พี่ผม เล่นไม่ได้เลยนะนักกองหลังช้าอะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องแล้วแต่ความถนัดนะทุกคน สำหรับผมเล่นน่ะผมมองว่าฟานไดเก่ง แต่ต้องประประคองเกมรับดีๆอ่าแบบนี้เห็นไหมผมจะไม่เข้าบอลนะ ประคองไปเดี๋ยวเขาก็มาเนี่ยพอมาพื้นที่เนี่ยเราค่อยแย่งอะไรประมาณนี้ อาเดสอิเนต้าครับหาช่องยกขึ้นมาที่อาโนจ่ายจังหวะเดียวไม่ผ่านนะครับ แล้วเป็นเกมสวนทันทีนะครับมิกกี้ฟันเดอร์เฟน จังหวะนี้เขาหยอดมาลูกนี้ซิโก้ได้มงโอ้โห ยังดีนะที่มงไม่ตรงกรอบไม่งั้นอ่ะเสี่ยงเป็นประตูมากๆเลยนะเมื่อสักครู่ จอนจิ จารุจิเจลุจิดอราลูมาครับหยอดมา คอสตากูต้าครับ มาที่เวอร์จิลฟันไดฟันไดเป็นตัวที่ออกบอลดีนะเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยลองออกบอลดู เพราะว่าเขาอ้างอิงตามในชีวิตจริงเลยนะค่าพลังในเกมอ่ะ โอ้โหแล้วจังหวะนี้นะครับจ่ายบอลไม่ดีนะครับ เป็นเกมสวนกลับมาทันทีเลยนะ โอ้โหแล้วยังไงลูกนี้ฟันไดดักโอเคมาที่เอนโซครับยกบอลมาที่อันเดสอินเนต้าวันทู อาโนคืนมาที่อินเนต้าครับมาโลน่ามาโลน่ารอแทงครับมาที่อเล็กซานเดอร์อาโนครับกระชากมาลูกนี้แล้วคอร์สมาไม่ถึงเบลลิงแฮมโอ้โหโดน ทำลายจังหวะโดยคาเลสปูโยนะฮะ ไม่งั้นนะเต็มหัว ระดับอาโนเลยนะ แม่นแน่นอนครับเปิดบอล จังหวะนี้นะครับไม่รู้ว่าเขาดักได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าเขายังจะดักอยู่หรือเปล่าเขาไม่น่าจะดักนะครับ มาที่เอนโซครับเอนโซกระชากแล้วจะหยอดโอ้โหไม่ได้ครับ เขารู้ทันนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยบังคับลงมานะเนี่ยคอตากูต้าบังคับลงมา เอ้ยฟันเดอร์เฟนประคองประคองพอนะครับจังหวะนี้เบียดเขาเข้ามุมแคบอ่า เห็นไหมล่ะ ประมาณนี้นะทุกคนเวลาเล่นเกมรับอ่ะ มันจะมีคือเวลาคนเราอ่ะ เลี้ยงบอลไปสุดเส้นนะ การที่จะยิงประตูได้มันก็จะมีสองแบบคือหักหักเข้าในแล้วปั่นโค้งแบบเมื่อ
A quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
สักครู่ถ้าเขาหักเข้า ในแล้วปั่นโค้งเนี่ยเขาก็จะโดนผมดัก แต่ถ้าเขาไปสุดเส้นแล้ว เขายิงยัดเลยเนี่ยผมก็จะ
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
ดักทางเขาไม่ถูกนะ เพราะว่าผมซื้อว่าเขาจะหักเข้ามาแล้วปั่นโค้งนะ มันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนของผู้เล่นนะนะ ก็จะชอบหักเข้ามาแล้วปั่นโค้ง เพราะมันชัวร์ในการได้ประตู แต่ถ้าเขากระชากไปสู่เส้นแล้วเขายิงเลยเงี้ย โอ้โห ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็ต้องมันเป็นมุมแคบแล้วผู้รักษาประตูอาจจะช่วยเซฟได้นะครับ
Substitution on the field, number twenty-nine,
ก็มีโอกาสที่จะเซฟได้
Kane.
ประคองประมาณนั้นนะครับ
Number fourteen,
เวลาเล่นเกมรับ อย่าไปเข้าพรวดนะทุกคน
Johan Cruyff.
เข้าพรวดแล้ว
Number seven,
ยังไงก็ดักบอล
Figo.
ยังไงก็เสียประตูนะครับ
Number eighteen,
เพราะว่าของคู่แข่งเขา
Scholes.
นักเตะเขาดูค่าพลังเขาดิ
Number thirty-seven, coming on the field,
โหดๆทั้งนั้นอะเข้าพรวดปุ๊บก็เรียบร้อย
number nine,
หลุดลุ่ย
number eleven,
นี่จังหวะนี้ครับ เฟอร์นันโดตอเรส
Bale. Number thirty,
หาช่องดีนะ ตอเรสอะแต่ว่ายิงแม่งมันไม่คมเลยว่ะทุกคน
Messi. Number eight, Iniesta. Number twenty-eight,
แต่ซื้อมาก็เอาไว้สะสมนะครับ ห้าร้อย
substitution.
ทอง <laughs> เอ้ย เอา เอา ไม่เข้า อ่าฮะ เรียบร้อย น่าเข้าตั้งแต่จังหวะแรกว่ะ เปิดโค้งนะครับ สองศูนย์แล้วนะฮะ เป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับ ทำประตูได้ อย่าลืมนะ คู่แข่งเขาค่าพลังทีมเขาเยอะนะครับ เฮ้ย เขาส่งแกเรตเบลมาแล้ว เนี่ยเห็นไหม พอเริ่มครึ่งหลังอะ อาการออกเลยทุกคน สภาพนักเตะเราแบบเหมือนแบบอ่อนซ้อมอะ โคตรกากอะ อะไรประมาณนั้นอะทุกคน จังหวะนี้ครับ เป็นเกมส่วนของคู่แข่ง ยังไงลูกนี้จ่ายมา โอ้โห ฟันได ยังโชคดีนะที่ดักได้ มาที่ตอเรสครับ วันทู แล้ว ไม่ถึงนะ เสียดายมากๆเลยครับ แล้วใจเย็นใจเย็น ดันลาลูม่าครับ มันไม่มีตัวจ่ายนะทุกคน เตะ เตะ เตะสาดยาวขึ้นไปเลยนะ อาโนครับ ยกขึ้นมา เอนโซ ปาดเข้ากลาง ไม่ทันอีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคน คือนักเตะเรามันจะกาก
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
มันจะเอ๋อไป เองนะทุกคน <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ส่วนมากอ่ะ แม่งจะเป็นครึ่งหลังเว้ย ช่วงครึ่งแรกก็จะเป็นท้ายๆครึ่งแรกนะ ส่วนต้นครึ่งแรกมัน มันเล่นได้เลยอะ มา มาที่เอนโซครับ วันทู ตอเรส วันทู โอ้โห จังหวะนี้มัน มันต้องออกตัวให้ไวกว่านี้ พี่ตอ อ้าว เป็นเกมสวนทันทีนะครับ ดักบอล สเคลียร์ สวยงาม ตอเรส วันทู นี่ตอเรสมันออกตัวช้าอ่ะทุกคน เออ เพิ่งสังเกตนะ แบบมันช้าจัดเลยอ่ะ เอ้า <laughs> จังหวะนี้ครับ ตอเรส มาดูคมไหม แล้วปั่นโค้ง โอ้ พี่ต่อเสียชื่อหมด ยกมาลูกนี้ตอเรสวอลเล่ไม่ได้นะฮะ ตอเรสมันจุดเด่นมันคือหาช่องนะทุกคน ยิงไม่คมปั่นก็ไม่ได้อีกนะ มันหาตัว <laughs> หาตัวที่มันเล่นง่ายกว่านี้มาดีกว่าทุกคน เอา เอาแล้วจังหวะนี้ เอา อ๋อ เขากด เขาน่าจะกดออกไปเลยนะครับทุกคน ก็โอเคชนะ ขึ้นพันเจ็ดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปต่อกันนะครับ สู่ดิวิชั่นหนึ่งไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าครับ โอเค ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ